สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับเราก็กลับมาเช่นเคยนะครับพบกันในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับพี่น้องก็ยังให้เกียรติติดตามนะครับในเรื่องราวของการศึกษาเรื่องของอัลกุรอานนะครับเรายังเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ทำความเข้าใจเรื่องของอัลกุรอานนะครับ <coughs> ผมก็อยากให้พี่น้องนั้นได้ได้ได้เข้าใจนะครับแล้วก็ได้ตระหนักเสมอนะครับว่ากุรอาน คือธรรมนูญ ทางรอดและทางนำของมวลมนุษยชาติเพื่อเราจะได้ไม่ไม่มองข้ามและปล่อยปละละเลยว่า จำเป็นไหมต้องอ่านกุรอานจำเป็นไหมต้องเรียนกุรอานจำเป็นไหมต้องศึกษาอัลกุรอานนะหรือคิดว่าเราศึกษาตอนเล็กๆก็พอแล้วหรือคิดว่านานปีนานทีปีหนก็พอแล้ว หรือเราจะศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นก็อยากให้ได้ได้เข้าใจแล้วก็ได้ได้ นำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับได้ได้ตระหนักนะครับในความรู้สึกของพวกเราในความคิดของพวกเราว่าทางนำกุรอานคือทางนำ กุรอานคือทางรอด นะและกุรอานคือสิ่งที่จะให้เรานั้นได้รับชัยชนะและความสำเร็จนะครับในการใช้ชีวิตในดุนยานี้นะครับครับพี่น้องครับเรากลับมานะครับในซูเราะห์อัลวากิอะห์นะครับยุสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้เป็นอายะห์ ที่เจ็ดสิบห้า นะครับเจ็ดสิบห้านะครับก็อัลลอฮฺซุลานั้นนะครับหลังจากที่ได้ยกตัวอย่าง นะให้เราได้คิดให้เราได้ตระหนัก ถึงอะไรครับถึงสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้ เนี่ยมาต่างๆนะครับ ที่พระองค์ได้ประทานให้นั้นได้ตระหนัก และแล้วพระองค์ก็ได้บอกอะไรนะครับบอกว่าฟะลาอุกซิมุบิมะวากิอินนุจูม นะ พระองค์สาบานด้วยตัวของพระองค์นะครับในตำแหน่งดวงดาวต่างๆนะ การสาบานอย่างนี้เนี่ยให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่ เกี่ยวกับอะไรล่ะครับนะ วะอินนะฮูละกอซะมุลลาตะละมูนะอาซีม นะ แท้จริงการสาบานเนี่ยยิ่งใหญ่นะถ้าท่านรู้ นะ พระองค์ได้บอกเราตาละมูนะอัลซิม นะ ให้รู้ว่านี่คือการสาบานนี่คือการบอก นะ ให้เราได้ตระหนัก ว่าหลังจากนี้ที่กำลังจะพูดต่อไป หลังจากนี้ที่กำลังจะบอก มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องที่ เอ่อเรียกว่าถ้าสำคัญถ้ายิ่งใหญ่แล้วไม่ควรปล่อยผ่านไม่ควรมองข้ามและไม่ควรเอ่อเขาเรียกปล่อยปละละเลย พูดอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราทุกคน นะได้หันกลับมาพิจารณา ในวันเวลาที่เหลืออยู่ ในวันเวลาที่เหลืออยู่ครับ นะ อย่าจมปักกับอดีตครับ หลายคนจมปักอยู่กับอดีตว่าเราผิดพลาดไปเราเสียใจในสิ่งที่เราทำนะโดยที่เราไม่คิดจะทำอะไรต่อไป นะ ผิดแล้วก็นั่งซึมเศร้าผิดแล้วก็นั่งคิดไตร่ตรองผิดแล้วก็นั่งนะโดยไม่คิดทำอะไรใหม่ๆเพื่อมาลบล้างหรือมาทดแทนในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต แต่อัลลอฮฺซุลาบอกกับเราทั้งหลายนะครับว่า ให้เราทำไมครับ ให้ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี่นะ หมายถึงต้องปฏิบัติอามันอิบาดะห์ นะที่บอกว่า อะไร ทำความดีมาลบล้าง สิ่งที่ผิดพลาด ถูกไหมฮะ เราก็ต้องใช้แบบนี้ ถ้ายังมีเวลาอยู่ยังมีโอกาสอยู่นี่นะครับ มันไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ที่เขาเรียก ผิดพลาดแล้วก็ไม่สามารถที่จะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้หรือปรับปรุงตัวเองขึ้นมาได้ไม่ใช่ นะไม่ใช่ครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะครับบอกว่าคนผิดที่ดีที่สุดคือผิดแล้วกลับตัวนี่แหละครับ นะนี่คือศาสนานี่คืออัลอิสลามที่อัลลอฮฺซุลาพระผู้เป็นเจ้านะครับที่ถูกประทานให้กับมวลมนุษยชาตินะครับต่อมาครับอะไรคือครับอินนะฮูละกุรอานุนกะรีมความยิ่งใหญ่นั่นก็คือกุรอานนะครับ ไม่ใช่คัมภีร์ธรรมดาหรือไม่ใช่เป็นหนังสือเป็นอะไรที่เราบอกไว้ไว้เก็บไว้ในบ้านเพื่อให้รู้ว่าบ้านนี้เป็นมุสลิมไม่ใช่ อัลลอฮ์ใช้คำว่าฟะลาอุกซิมุบิมวากิอินนุญูมวะอินนะฮูละกอซมุลลอตะละมูนะอาซีมวะอินนะฮูละกุรอานุนกะรีม นั่นก็คืออะไรครับ กุรอาน นะครับ ฟีกิตาบิมัก มักนูนนะครับซึ่งทำไมครับเป็น คัมภีร์เป็นหนังสือนะครับที่ถูกพิทักษ์เอาไว้ปกป้องรักษาเอาไว้ ชัดเจนมากเลยครับ ว่ากุรอานที่เรากำลังอ่านอยู่นี้นั้น พี่น้องมันไม่ใช่ไม่มี กลุ่มหรือผู้ที่ไม่หวังดีนะครับพยายามจะเปลี่ยนอัลกุรอานพยายามจะสอดแทรกสิ่งต่างๆเข้ามาในอัลกุรอานให้ดูเหมือนใช่จริงๆให้ดูเหมือนแต่มีการบิดเบือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คำต่างๆที่มันดูคล้ายคลึง มองผิวเผินเหมือนใช่เลย แต่จริงๆแล้วมันมันกลับกัน นะครับ ไม่ใช่ไม่มีครับก็มี แต่ทำไมฮะเพราะเนื่องจากการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รักษากุรอานนี้ไว้ นะครับ ให้ปลอดภัยจากผู้ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัดต่อเพิ่มเติมเหมือนกับในอดีตที่เคยเกิดขึ้น นะดังนั้นที่บอกว่ากุรอานถูกรักษาไว้นะอย่างพิทักษ์ไว้อย่างดีนะลายามาซูฮุอิลลัลมุตฮารูนเห็นไหมฮะไม่มีใครสามารถสัมผัสกุรอานได้นอกจากผู้ที่สะอาดเท่านั้น นะ ก็มีนัยยะหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปบางท่านก็อาจจะอธิบายนะครับว่านั่นก็คือกุรอาน ที่อยู่ที่ลาฮิลมะห์ฟูซนะครับ นะบรรดาเหล่าบรรดาบรรดาเท่านั้นนะบางท่านก็ตีความในเรื่องของว่าเราจะต้องมีน้ำละหมาด นะครับไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ให้พึงเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่ากุรอาน นะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งใหญ่ นะครับและถูกพิทักษ์ปกป้องรักษาไว้อย่างดี นะ นะดังนั้นผู้ที่จะได้สัมผัสก็ผู้ที่ต้องมีความสะอาดบริสุทธิ์นะครับนะตันซิลุมิร็อบบิลอาลามีนกุรอานมาจากไหนล่ะครับ ที่หลายคนในอดีตกุฟาร์มักกะห์นะครับพยายามจะบอกว่าท่านนบีเป็นนักชาแอต นะต่อกร เขียนกร บท กล่าวบทสุนทรพจน์บทกลอนให้มันสอดสอดคล้อง แต่กุรอานบอกชัดเจนครับ ว่ากุรอานนี้มาจากไหนตันซีลุมมิร็อบบิลอาลามีน กุรอานที่ถูกประทานลงมาจากพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้จากมนุษย์นะฮะดังนั้นตัดบทตัดหมดเลยว่านี่เป็นคำพูดของท่านนบีนี่เป็น นักชาแอตนี่เป็นการ เรียงความของผู้ที่เก่งอักษรศาสตร์ไม่ใช่เลยครับเพราะกุรอานนี่คือ พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานลงมานะครับ ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อมาบอกกับพวกเราทั้งหลายนะครับดังนั้นไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรไม่ว่ากุฟาร์มักกะจะพยายาม ต่อกรอย่างไรพูดอย่างไรเพื่อให้สังคมนั้นยอมรับเชื่อในคำหลอกลวงของพวกเขาทั้งหลายว่าท่านนบีนั้นแต่งกลขึ้นมาท่านนบีนั้นไปรวบรวม วาทะคำพูดสละสลวยจากคนนู้นคนนี้ขึ้นมานะดังนั้นนี่ข้อหนึ่งด้วยนะพี่น้องนะที่เราจะเห็นว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่อ่านไม่ได้เขียนไม่เป็น ดังนั้นทุกอย่างที่ท่านนบีพูดออกมารวมถึง นะฮูซอรอบบาลากอวยากรณ์ คำเขาเรียกคำศัพท์นะฮะสำนวน นะฮะ วิธีการรวมอยู่ในนี้หมดเลยเบสเสร็จเป็นไปได้ไหมฮะถ้าคนคนหนึ่งที่อ่านไม่ได้เขียนไม่เป็นเนี่ยนะครับจะสามารถกล่าว คำพูดได้ข้อคิดคำพูดที่เป็นธรรมตักเตือนคำพูดที่เป็น สิ่งต่างๆที่เนี่ยอยู่ในอัลกุรอานจะพูดได้เป็นไปไม่ได้ถ้าเราคิดสักนิดหนึ่งไตร่ตรองสักหน่อยนะครับเราจะเห็นข้อชัดเจน เห็นข้อชัดเจนนะครับ ดังนั้นอายะที่บอกว่าตันซีลุมิร็อบบิลอาลามีนมายืนยันพวกเราทั้งหลายนะครับอย่าไปคิดอย่าไปบอกว่าเอ่ออะไรอ่ะคำพูดของศาสตราจารย์ท่านนั้นด็อกเตอร์ท่านนี้นะครับโอ้โหมันมันทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ สิ่งที่จะทำให้เรานั้นก้าวหน้าก็คือนี่แหละฮะอัลกุรอาน นะสังคมพยายามจะบอกว่าคำพูดจากอัลกุรอานคำสอนอัลกุรอานมันล้าหลัง เราจึงจะเห็นว่า ทำไมถึงคนหันหลังให้กับอัลกุรอานเพราะเราถูกสังคม ประเทศสังคมโลกเนี่ยกำลังบีบว่ากุรอานคือคำพูดคำสอนล้าหลังไม่ทันสมัย เราจึงเอาคำพูดเราสิ่งที่มันทันสมัยวาทะดีๆใช่ไหมเวลาบอกอัคลากดูเฉยๆ ต้องจริยธรรมรู้สึกโอ้โหมัน มันก็เป็นอีกประดอยคำพูดแต่ถามว่าจริงๆคืออะไร ถูกไหมฮะจริงๆคืออะไร การล้างมือที่อิสลามสอนมาตั้งนานแล้ว ถูกไหมฮะแต่วันนี้มาบอกอะไรฮะต้องหมั่นล้างมือต้องนู่นต้องนี่นะเพื่อป้องกันโรคติดต่อ ถามว่า ทำไมเมื่ออิสลามสอนเราจึงมองข้ามแต่เวลาเมื่อมีคนที่มี เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งด้านสุขภาพด้านนู้นนั้นมาบอกเราถึงบอกโอ้โหนี่เป็นคำสอนนี่เป็นสตาร์เตเป็น step ในการ ความสะอาดอย่างมี เขาเรียกอะไรอย่างมีระบบ นะดังนั้น อายะนี้ชัดเจนพี่น้องครับเพื่อให้เราได้ตระหนักว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วตันซีลุมิร็อบบิลอาลามีนนะครับ ต่อมาครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับว่า อัฟาบิฮาซัลหะดีษอันตุมมุดฮินูน นะ ข้อนี้นะ เป็นข้อที่บอกแล้วก็เป็นคำถามที่ที่ เรียกกันว่า เห็นก็เห็นรู้ก็รู้ จะปฏิเสธเหรอ เรื่องราวอย่างเนี้ย เหตุการณ์อย่างเนี้ยกล้าปฏิเสธยืนยันในการปฏิเสธไหม เป็นคำถาม เป็นคำถาม นะ พี่น้องบางครั้งเนี่ยนะครับมนุษย์เรา ไม่ใช่เฉพาะในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่เฉพาะกุฟาริมักกะ ที่มีความรู้สึกที่มีการเอ่อ เขาเรียกเย้ยหยันที่มีการถากถางไม่ใช่ในยุคนั้นนะทุกๆยุคทุกสมัยมีหมดเลย นะ ดังนั้นวิธีการเวลาเราศึกษาอัลกุรอานเรียนอัลกุรอานเราจะย้อนกลับไปดูนะครับให้เขาคือคิดตระหนักนะครับจะเห็นว่ากุรอานจะให้เราคิดได้หนึ่ง เย้ยหยันเพื่ออะไร ถูกไหม ต่อต้านเพื่ออะไร เถียงเพื่ออะไร ถูกไหมครับ ถ้ามาดแม้นว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กุรอานบอก นะ ท่านนบี นะครับมาบอกเป็นแบบอย่างเป็นสุนนะของท่านนบีเป็นคำสอนของท่านนบีเราจะเถียงทำไมเราจะไปต่อต้านทำไมเราจะไปดื้อดึงทำไม อะไรทำให้เรามีเหตุการณ์เหล่านี้ครับ พี่น้องถ้าเราคิดอะไรทำไม อย่ามองว่าอะไรอ่ะ เขาเรียก เถียงเพื่อเอาชนะ มันเป็นแค่คำพูดอะเพื่ออะไรลองดูก่อนหนึ่ง เกียรติยศ ถูกไหมสอง พวกพ้อง เดี๋ยวเสียพวกเดี๋ยวเสียมวลชนเดี๋ยวเสียนู่นเสียนี่ นะอำนาจ เห็นไหม มันมีแค่นี้แหละครับพี่น้อง ที่วันนี้มันมีการต่อต้านที่วันนี้มีการมันไม่มีอะไรหรอกครับ นะ สิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ทั้งทั้งที่ไม่มีหลักฐานทั้งทั้งที่ไม่มีที่มาที่ไปเชื่อหัวปักหัวปั๊มยังเชื่อเลย แต่สิ่งที่มีหลักฐานและสิ่งที่มันเป็นสัจจริงเนี่ยทำไมถึงเราจะต้อง ต่อต้านเห็นไหมในอดีตก็เหมือนกันครับ บรรดากุฟาริมักกะก็บอกนะบอกกับประชาชนอาวามทั่วๆไปบอกว่า อ่า เวลาเราตายชีวิตนี้คือชีวิตแห่งการสนุกสนานตายแล้วก็จบเป็นดินเป็นกระดูกไป จบแล้วจบเลย พูดแบบไหนครับ มีหลักฐานไหมไม่มี พูดจากใครไม่รู้ก็พูดเพราะมีเงินไงเพราะมีอำนาจไงเวลาคำพูดจึงมีน้ำหนัก ถูกไหมในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกว่า ตายแล้วจะเป็นอย่างนี้นะจะถูกฟื้นคืนชีพนะจะได้มาเจอกับอะไรการคิดบัญชีนะในอามันในการกระทำในดุนยานี้ นะดังนั้นทำดีเราจะได้รับสวรรค์ทำชั่วเราจะได้รับบทลงโทษ เห็นไหม ก็เชื่อไหมไม่เชื่อ ถูกไหม แต่กุฟาริมะกะพูดทำไมถึงเชื่อทำไมไม่ถามเหมือนที่ถามท่านนบี นี่คือพี่น้องคือวิธีคิดมันเป็นแบบนี้เราถึงจะเห็นว่ากุรอานจะสอนเราอัฟาบิฮาซัลฮะดีษ เนื้อเหตุการณ์อย่างนี้อันตุมมุทินูน เหตุการณ์เหล่านี้ท่านจะยังเย้ยหยันจะปฏิเสธการเย้ยหยันอีก ใช่ไหม วะตะจะอาลูนะริซกะกุม อันตุมตุกัซซิบูน นะและทำไมครับทั้งๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ประทานปัจจัยต่างๆอย่างที่เรียนกับพี่น้องแล้วนะครับใครเป็นคนให้น้ำใครเป็นคนให้ฝนใครเป็นคนให้ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารใคร นะ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกว่า อันตุมตุกัซซิบูน อันนะกุมตุกัซซิบูนแท้จริงพวกท่านก็ปฏิเสธ พูดง่ายว่าไม่ยอมศรัทธา รู้ทั้งรู้ก็ไม่ยอมศรัทธารู้ทั้งรู้ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง นะ พี่น้องถ้าคิดสักนิดหนึ่งทำไม นะคิดคนเดียวครับไม่ต้องให้ใครมาบอกเราทำไมเราถึงไม่เชื่อฟังเพราะเหตุใด โดยภาพรวมที่เราจะเห็นหนึ่งขี้เกียจอยากทำแหละรู้ว่าจริงรู้ว่าใช่แต่ขี้เกียจตอนนี้ไม่ไหวนู่นนี่นั่นอ้างเหตุผลต่างๆนานาแต่สุดท้ายคืออะไร สุดท้ายคืออะไร นะเราต้องหันกลับมาดูให้ได้ว่าอะไรทำให้เรานั้นไม่ได้มีโอกาสปฏิบัติและเชื่อฟังนะฮะและศรัทธาในสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาอะไร นะ อย่าลืมนะครับว่า คนในอดีตที่เขาผิดพลาดคนอดีตที่เขา ถูกลงโทษ ไม่ใช่หรือเพราะพวกเขาทั้งหลายปฏิเสธไม่เชื่อฟัง ไม่ปฏิบัติตาม ผู้นำหมายถึงรอซูลของพวกเขา และวันนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลคนสุดท้ายไม่มีมาแล้วครับไม่ต้องรอนะไม่มีแล้ว ดังนั้นคำสอนสอนของท่านนบี คำบอกกล่าวของท่านนบีแบบอย่างของท่านนบีจึงเป็นสิ่งที่จบแล้ว ถามเราว่า เราจะรออะไรอีก หรือจะรอวันนั้นแล้วบอกว่ารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้วันนั้นทำก็ดีสิ เราจะรอวันนั้นกันนั้นหรือนะครับ พระองค์อัลลอฮฺบอกว่าฟะเลาลาอิซาบะลากะติลฮุลกูมนี่แหละครับที่บอกนะ จะรอถึงวันนั้นแหละครับ จะรอวันที่ วิญญาณถึงเขาเรียกถึงกระเดือกแล้วนะ ไปไหนไม่ได้แล้วครับย้อนไม่ได้วิญญาณเวลาออกแล้วย้อนไม่ได้นะ กำลังจะออกนี่ย้อนกลับคืนไม่ได้นะ นะดังนั้นในสำนวนกุรอานบอกว่าอิซาบาลากะติลฮุลกูมเมื่อวิญญาณมาถึงกระเดือก แปลว่า ถึงอายันนะ เป็นไงล่ะครับ รู้ว่าผิดพลาดรู้ว่าพลาดไปรู้ว่าสิ่งที่ที่ทำมาเนี่ยมันไม่มี ไม่ได้อะไรแล้ว ทำยังไงได้ล่ะครับ ตัวอย่างมีไหมมี กุรอานเป็นตัวอย่างมีตัวอย่างให้เราได้เห็นเป็นภาพเลย เป็นภาพตัวนี้คือเห็นได้ชัด นะฮะ ฟิรเอาน์พี่น้องครับ ปฏิเสธมาโดยตลอด ทั้งทั้งที่เขาก็ยอมรับ นะเวลาบททดสอบนี้อาซาบนี้มาไปไม่รอดแล้วก็เรียกนบีมูซามาบอกให้ขอต่ออัลลอฮ์ เดี๋ยวเราจะศรัทธาแล้ว เราจะปล่อยบันิอิสราเอลไปแล้ว นะ เมื่อนบีมูซาขอดุอาให้ยับยั้งให้หยุดยั้งในอาซาบ ให้ยกอาซาบขึ้นพวกเขาก็ทำเหมือนเดิมคือปฏิเสธเหมือนเดิม เห็นไหม และสุดท้ายทำไมครับเวลาจะจมน้ำบอกว่าอะไรครับ อามันตุบิร็อบบิมูซาอามันตุบิร็อบบิฮารูนวะมูซา ฉันศรัทธา ต่อ พระเจ้าของ อะไรฮารูนและมูซาฉันศรัทธาต่อพระเจ้าของบันิอิสราเอลเนี่ย ได้ไหมล่ะ จะจมอยู่แล้ว เพิ่งจะมากล่าว แล้วมันจะทันอย่างไร นั้นอัลลอฮฺได้บอกฟะลาลาอิซาบะลากะติลฮุกุมวะอันตุมฮีนะอิซินตันซุรูนและนั่นแหละครับ เมื่อนั้นแหละครับ ท่านจะได้เห็นพวกเจ้าจะได้เห็น สิ่งที่นบีมาบอกมาเตือน และจะได้เห็นว่าสิ่งที่ที่ได้ฝ่าฝืนได้ทรยศได้ท้าทายได้เยาะเย้ยในเรื่องของศาสนา จะได้เห็นได้ประจักษ์ถึงความเป็นจริง อย่าลืมนะฮะย้อนไม่ได้เหมือนวันนี้อายุย้อนไม่ได้เวลาย้อนไม่ได้คำพูดย้อนไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้นครับเมื่อถึงวันนั้นแล้วทุกอย่างจะย้อนไม่ได้พี่น้องนี่คือสิ่งหนึ่งที่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจะได้ตระหนักนะครับและจะต้องคิดไตร่ตรอง นะครับว่าถ้าวันนี้ เรามีโอกาสถ้าวันนี้เรายังมีโอกาสนะ ที่เรียกว่ายังมีโอกาสคือหนึ่งเวลา อายุขัยยังมีนะครับเรายังมีโอกาสเนี่ยฮะ ฟังรายการศึกษาศาสนายังมีโอกาสทั้งหมดเลย ถามตัวเราเองว่าทำไมไม่เอา นะ จะศึกษากี่นาทีก็แล้วแต่ต้องพยายามทุกวันนะทุกวันต้องมีอัลกุรอานทุกวันต้องอ่านอัลกุรอานทุกวันต้องศึกษาอัลกุรอานทุกวัน ทำให้เป็นประจำ และเราจะเห็นว่าฮิดายะห์ ทางนำการเปิดใจที่อัลลอฮ์จะได้ประทานให้กับผู้ที่ไขว่คว้าอยากจะได้มันอัลลอฮ์ก็จะได้ประทานให้และนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้ข้อคิดได้ตระหนักนะครับมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นคนในอดีตนะครับที่สุดท้ายก็ไม่รู้จะไปอย่างไรเมื่อเห็น สภาพของตัวเองสถานการณ์สถานที่ที่ตัวเองจะต้องอยู่อย่างนั้นอย่างตลอดกาลนะครับเพียงครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air